มาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่โหลดแอป Shop Genix ไปแล้วค่ะ จะได้รับเงินคืนยังไงนะคะ อันแรกเลยค่ะสำหรับคนที่อยู่ในจุดของ User นะคะ User คือโหลดฟรี สามารถใช้แอปแล้วรับเงินคืนได้เลย เราใช้เองจ่ายเองซื้อเองเราจะได้รับเงินคืนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืนสำหรับใครที่อยากอยู่ในจุดของการเป็นนักธุรกิจกับ Shop Genix นะคะ สามารถเริ่มต้นด้วยที่จุดของการเป็น partner กับบริษัทค่ะ ซึ่งการเป็น partner จะได้รับเงินคืนที่มากกว่านะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมไปถึงนะคะ การเป็นนักธุรกิจเนี่ยจะมีลิงก์ในการแนะนำค่ะ สามารถชวนเพื่อนมาช็อปมาใช้กับแอปนี้ได้เลย ไม่ว่าเพื่อนจะเริ่มต้นที่อันไหนค่ะ ทุกจุดเพื่อนจะได้เงินคืนเราได้ด้วยนะคะ จากการแนะนำเราจะได้รับเงินคืนจากเพื่อน เรียกได้ว่า generation ที่หนึ่งที่ติดตัวเรานะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คืนทันทีนะคะ และอีกจุดหนึ่งค่ะ การร่วมเป็น founder กับบริษัทคือนักธุรกิจขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมาจาก partner นะคะ จะเริ่มต้นที่ founder ค่ะ founder จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการที่เราซื้อเองรับเองนะคะ และจ่ายเองได้คืนเองค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืนนะคะ ทุกจุดทุกการคืนเงินเนี่ยต้องอ่านเงื่อนไขกับแต่ละแอปให้ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็อันที่สองค่ะก็คือได้รับค่าแนะนำค่ะ จาก generation ที่หนึ่งจนถึง generation ที่ห้านะคะ อย่างเช่นถ้าเรามีลิงก์เราแนะนำ A A จะเป็น generation ที่หนึ่ง แนะนำ B C D E ก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า และเราสามารถรับเงินคืนจากเพื่อนได้ด้วยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ generation ที่หนึ่งนะคะ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 ค่ะ จาก generation ที่ สอง สาม สี่ และ ห้า ทุกเงื่อนไขการจ่ายเราจะได้รับเงินคืนนะคะ แต่ต้องอ่านข้อตกลงกับแอปพลิเคชัน แต่ละแอปพลิเคชันที่เข้าร่วมรายการ เงินคืนค่ะ จะโชว์ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ และบริษัทจ่ายเงินคืนให้กับนักธุรกิจและ partner ทุกคนค่ะ เดือนละหนึ่งครั้งทุกปลายเดือนนะคะ สามารถถอนเงินคืนได้เลยทุกวันอังคารค่ะ เงินจะเข้าวันศุกร์ หักณที่จ่ายอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ